ท่านประธานครับผมขอใช้เวลาช่วงต้นในการตอบข้อห่วงใหญ่ที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้ลุกขึ้นอภิปรายในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นท่านจตุรุนฉายแสงท่านชนลน่านสีแก้วท่านอธิสรรวมถึงท่านอื่นๆขออนุญ,ญาตไม่เอ่ยนามทั้งหมดนะครับผมรวบรวมประเด็นที่เป็นสาระสําคัญอยู่ประมาณ3ข้อด้วยกันข้อแรกครับท่านประธานในเรื่องของข้อห่วงใยถึงการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ว่าจะเป็นการขัดต่อระบบการเมืองในระบบรัฐสภาหรือไม่ที่เรามีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยทางอ้อมวัตถุประสงค์เพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพหรือมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานครับผมขอย้ําอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ผมได้อภิปรายในประเด็นดังกล่าวในยติก่อนหน้านี้ที่ขอการเลื่อนระเบียบวาระขึ้นมาภายหลังจากที่พักประชาชน ได้มีการประกาศข้อตกลงหรือ MOA ทั้ง5ข้อซึ่งในนั้นก็มีในเรื่องของการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่การแสดงออกของพรรคเพื่อไทยได้แสดงออกมาบอกว่าพร้อมรับทุกข้อเสนอและลดแลกแจกแถมหากเลือกคุณชัยกเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะยุบสภาทันทีคำถามของผมครับท่านประธานเพื่อนอมสมาชิกที่ลุกขึ้นมาพิปรายเมื่อสักครู่ ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะจะขัดต่อการเมืองในระบบรัฐสภาวันนั้นท่านออกมาแส,ด,สดงความเห็นคัดค้านต่อท่าทีของพรรคของท่านหรือเปล่าครับหรือจริงๆแล้วท่านคิดอยู่ในใจว่าท่านไม่เคยเชื่อในการคงสภาพการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเลยหรือท่านคิดอยู่แล้วถ้าวันนี้พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนให้กับคุณชัยกเกษมเดี๋ยวท่านจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก จนถึงวินาทีนี้การอภิปรายของท่านยังไม่สามารถทําให้พวกผมเชื่อได้เลยครับว่าตกลงหลักการของท่านคืออะไรประการที่สองครับท่านประธานในเรื่องของข้อห่วงใยที่เพื่อนสมาชิกบอกว่าจะเชื่อได้อย่างไรว่าการทําหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านของพรรคประชาชนจะสามารถถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างตรงไปตรงมาพรรคประชาชนจะต้องคอยอุ้มคอยแบกคอยเป็นองค์ประชุม ให้กับการพิจารณากฎหมายของรัฐบาลหรือไม่ผมขอถามเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานไปแบบนี้ครับท่านไม่คิดหระอครับว่าในช่วงระยะเวลา4-6เดือนต่อจากนี้สภาชุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ฝ่ายค้านมีความเข้มแข็ง,ขงมากที่สุดตราบใดที่พักประชาชนและพักเพื่อไทยยืนยันจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างตรงไปตรงมาตอนนี้บวกเลขเรามีกัน280กว่าเสียง ทำไมจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับทําไมเราจะเดินหน้าสู่ทางออกของประเทศในการยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้ผมเชิญชวนครับให้เพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพักเพื่อไทยที่หลายๆคนจะรู้สึกผมเองก็รู้สึกว่าเรามีอุดมการใกล้เคียงกันทําฝ่ายค้านให้เข้มแข็งสิครับเดินหน้าให้เป็นไปตามข้อตกลงที่พักประชาชนได้เซ็นสัญญาเอาไว้นอกจากยุบสภาเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยในประเทศใหม่ดีไหมครับท่านประธานประการสุดท้ายครับท่านประธานในเรื่องของการตัดสินใจของพักประชาชนในวันนี้มีเพื่อนสมาชิกบางส่วนมีข้อห่วงใยครับว่าพวกเรากําลังจะไปสนับสนุนฝั่งอนุรักษ์นิยมทําลายกระบวนการทําลายระบอบประชาธิปไตยเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้ แต่ขอระยะเวลา4-6ถึงเดือนต่อจากนี้ที่ผมและท่านทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านร,ร่วมกันพิสูจน์สิครับว่าวันนี้เราตัดสินใจและเราต้องการเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่วันหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยแยกออกจากรัฐบาลแล้วดูสิครับกฎหมายลีละโทษกรรมกระบวนการการเดินหน้าประชาธิปไตยอื่นๆท่านผลักดันจริงหรือเปล่าวันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานครับพวกเราไม่ต้องการมาชวนทะเลาะหรือย้อนแยง้งหาอดีตแต่วันนี้เราตัดสินใจ เพื่อที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญพวกผมมีแค่143เสียงทําเองไม่ได้ผมต้องทําร่วมกับท่านครับขออนุญาตเอ่ยชื่อพักก็คือพักเพื่อไทยที่เราต้องมาร่วมกันทําจริงๆท่านประธานครับผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้สภาผู้แทนราษฎรของพวกเราต้องพิจารณายัตติโหวตนายกเป็นครั้งที่สตั้งแต่โหวตคุณพิธาโหวตคุณเศรษฐา โหวตแพทองทานและวันนี้กําลังจะโหวตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชุดนี้ชุดเดียวครับกําลังจะมาโหวตนายกครั้งที่4ต้นสายไปเหตุคืออะไรครับ mm. ท่านประธานสุดท้ายผมได้คําตอบเดียวก็คือรัฐธรรมนูญปี60ที่ทําให้เกิดความไม่ชัดเจนว่าตกลงประเทศนี้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยจริงหรือไม่ทําให้เกิดความไม่ชัดเจนของหลักการแบ่งแยกอํานาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ ที่ท่านเองก็ได้รับผลกระทบครับสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นของความซื่อสัตย์สุจริตและมาตรฐานทางจริยธรรมที่ทําให้คุณเศรษฐาและคุณแพทองทานต้องพ้นออกจากตําแหน่งยังมีปัญหาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดครับที่พวกเราทุกคนในสภาแห่งนี้ล้วนได้รับผลกระทบจากกลไกลของรัฐธรรมนูญปี60ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งถกเถียงกันว่าอะไรคือปัญหาของประเทศวันนี้ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้ง ว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนเพื่อต้องการหาทางออกให้กับการเมืองไทยเดินหน้าสู่การเลือกตั้งและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับธรรมดานครับผมขออนุญ,ญาตใช้เวลาการอภิปรายต่ออีกเล็กน้อยเพื่อสร้างความชัดเจนต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับความชัดเจนต่อจากนี้ด้วยความเคารพบ,บางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ทําให้คุณอนุทินอาจจะไม่สบายใจบ้างแต่ผมยืนยันนะครับว่าพวกเรา ให้ความเคารพกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในที่ประชุมแห่งนี้เท่าเทียมกันและผมเชื่อว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนต้องยอมรับความชัดเจนข้อที่หนึ่งครับท่านประธานวันนี้เราไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาบริหารประเทศเราเลือกคุณอนุทินชาญวีรุลมายุบสภาผู้แทนราษฎรภายในภายใต้กรอบเวลาที่ตกลงกันและเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญความชัดเจนที่สองครับวันนี้พักประชาชนตัดสินใจที่จะเลือกคุณอนุทินชาญวีรุล เพราะเราได้เซ็นข้อตกลงกัน5ข้อเปิดเผยต่อสาธารณะ MOA ก็เปิดให้ทุกคนในประเทศนี้ได้อ่านครับนั่นก็คือข้อแรกจะต้องมีการยุบสภาภายใต้กรอบระยะเวลา4เดือนหลังจากการมีการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและไม่ควรใช้ข้ออ้างอื่นใดให้ละเมิดกรอบเวลาดังกล่าวเพราะพวกเราเชื่อครับปัญหาใหญ,ใหญ่ของประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาและปัญหาอื่นๆ ควรจะต้องให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มีความชอบธรรมเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประเทศผ่านการเลือกตั้งใหม่ข้อที่2ครับเรามีการระบุไปในข้อตกลงในกรณีที่สารรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าต้องทําการจัดทําประชามติ3ครั้งเราก็มีการระบุไปครับว่าให้คณะรัฐมนตรีจะต้องมีมติให้มีการจัดทําประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้าและหากมีการทําประชามติ3ครั้งจริงตามคาวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ถึง4เดือนซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็คาดหวังว่ารัฐบาลที่จะเข้ามาทำหน้าที่เพื่อเปิดประตูสู่การเลือกตั้งใหม่ก็พิจารณาตามความเหมาะสมที่จะต้องมีการยุบสภาโดยเร็วข้อที่3ครับหากสารรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้เกิดการทำประชามติสองครั้งนี่แหละครับคือโอกาสที่ดีที่สุดภายใต้สเดือนนี้ ที่รัฐสภาของพวกเราจะเปิดช่องในการแก้ไข2องให้ทันครับให้มีสะสะรที่มาจากการเลือกตั้งแล้วไปทําประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้านี่แหละครับเริ่มกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าท่านใดไม่เห็นด้วยถ้าประชาชน60สกว่าล้านคนในประเทศนี้ไม่เห็นด้วยมีใครขึ้นมาให้คําตอบให้กับพวกเราได้ไหมครับ มีโอกาสไหนของประเทศนี้อีกที่จะดีไปกว่าตอนนี้ในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี60ไม่ต้องตอบผมชั่วโมงนี้ถ้าท่านยังคิดไม่ออกครับผมให้นอนคิดไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนต่อจากนี้ท่านคิดออกท่านมาบอกผมฮะพวกเราคิดข้อเสนอนี้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วและไต่ตองกันทุกๆวินาทีจนถึงวันนี้นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญข้อที่สี่ครับ การคงสภาพรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่เราระบุไปแล้วใน MOA ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งผมและพกรกประชาชนพักเดียวไม่สามารถที่จะคงสภาพฝ่ายค้านเสียงข้างมากได้ผมต้องร่วมมือกับพักเพื่อไทยถ้าพักเพื่อไทยเห็นด้วยที่จะทำให้มีการปฏิบัติตาม MOA และเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญพวกเราสองพักยืนยันกันได้อย่างเต็มปากไหมครับผมตอบแทนเพื่อนสมาชิกข,ของผม143คนได้ไม่มีใครเป็นงูเห่าท่านตอบได้ไหมครับ ท่านตอบได้เดินหน้าสู่ทางนี้แน่นอนไม่มีทางอื่นครับประการสุดท้ายครับท่านประธานเงื่อนไขข้อที่5หลังโหวตนายกรัฐมนตรีพวกเรายืนยันการเป็นฝ่ายค้านไม่ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเพื่อนสมาชิกบางท่านลุกขึ้นแสดงข้อห่วงใยบอกว่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมชวนให้ไปอ่านมาตราหนึของรัฐธรรมนูญครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคือหัวหน้าพักการเมือง ที่มีเสียงมากที่สุดและไม่ดํารงตําแหน่งเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นประธานสภาและไม่เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรผมยืนยันว่าผมทําหน้าที่ในฐานะผู้นําฝ่ายค้านได้ต่อไปโดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากทําให้เกิดความชัดเจนต่อไปในเรื่องที่สก็คือหลักการที่พวกผมยึดถือมาโดยตลอดนั่นก็คือหลักการที่บอกว่าพักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก ผมเข้าใจดีครับเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังผมตรงนี้หลายคนมีความอึดอัดใจมากที่จะลงมติโหวตกันในวันนี้แต่เมื่อเรามีมติพักออกมาแล้วมีกระบวนการในการรับฟังสมาชิกพักอย่างรอบด้านแล้วคนที่เป็นเจ้าของพักตัวจริงอย่างรอบด้านแล้วไม่มีใครที่จะบิดพริ้วต่อมติพักครั้งนี้ได้ผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพักและถ้ามีสสของพักประชาชนคนไหนที่วันนี้ขัดต่อมติพัก คุณขัดต่อคุณค่าพื้นฐานของพักที่บอกว่าพักใหญ่กว่าคนวันนี้เราหนักแน่นในมติของพักต่อการตัดสินใจของเราและเราเดินหน้าอย่างไม่ลังเลไม่วอกแวกต่อไปครับท่านประธานเราชัดเจนว่าวันนี้ประชาชนใหญ่กว่าพักผมทราบดีครับ14ล้านคนที่เลือกพักก้าวไกลมาไม่ใช่สมาชิกพักประชาชนทั้งหมดเขาไม่ได้มีส่วนร่วม ในการเข้ามาโหวตหรือการตัดสินใจการเลือกคุณอนุทินชาญอ,อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ผมเชื่อครับ14ล้านคนที่กาพักเก้าวไกลในวันนั้นไม่มีใครเลือกคุณอนุทินเป็นนายกร,รัฐมนตรีผมเชื่อครับ14ล้านคนในวันนั้นไม่มีใครเลือกเพราะอยากเห็นรัฐบาลที่เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมผมเชื่อครับ14ล้านคนในวันนั้นไม่มีใครหวัง ที่อยากจะเห็นอำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตยและผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับว่า14ล้านคนในวันนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยทั้งหมดกับการตัดสินใจของพรรคในวันนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับว่าการตัดสินใจของเราในวันนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนเราตัดสินใจเพราะเราตัดสินใจเพื่อคน60กว่าล้านคน ในการผ่าทางตันให้กับประเทศเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่คือหลักว่าประชาชนใหญ่กว่าพักตัดสินใจเพื่อประเทศไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนความนิยมของพักประชาชนเฉพาะหน้าประการสุดท้ายกรรมธานความชัดเจนข้อสุดท้ายถ้าเรากําลังจะมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบเวลา4-6ถึงเดือนต่อจากนี้ผมเชื่อครับทุกพักการเมืองวันนี้ เดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับทุกพักต้องมุ่งหน้าในการสร้างคะแนนความนิยมให้กับตัวเองเพื่อให้ทุกพักมีสสในสภามากที่สุดในการต่อรองในการได้เก้าอี้รัฐมนตรีในในรัฐบาลชุดหน้าหลังการเลือกตั้งและมันชัดเจนครับที่วันนี้ถ้าทุกพักอยากได้คะแนนนิยมมากขึ้นคุณจะต้องรักษาสัญญา นี่คือความชัดเจนทั้ง5ข้อหลักๆที่พักประชาชนใช้ในการตัดสินใจการโหวตคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะมีทางออกได้หากพวกเราเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับขอบคุณครับท่านประธานครับ